ครับ สวัสดีครับ ผมนายจันทาบุญเลิศ เป็นนักศึกษาอำเภอโนนนารายณ์ ระดับม.ปลาย ได้เป็นแกนนำฐานที่หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่งระบบ ประปาพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ที่มา และความสำคัญนะครับ แต่ก่อนเป็นความแห้งแล้ง หาน้ำใช้ก็ เป็นการยากนะครับ ความลำบาก เพราะว่า น้ำมาก็ไม่ถึงนะครับ การ แต่ก่อนจะแห้งน้ำก็ไม่มีต้นไม้ก็ตาย ดินก็ไม่ชุ่มชื้นนะครับ เลย พากันคิดหาแบบว่า จะ หาพลังงานทดแทนมาใช้แบบว่าจะให้ มีพลังงานได้ใช้อยู่ตลอดหรือน้ำ ใช้ตลอดนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อให้ประชาชนมีความ รู้ความเข้าใจในพลังงานทดแทนเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อปลูก จิตสำนึกและส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงการ ถึงการ ใช้พลังงาน และอนุรักษ์เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ขั้นตอนวิธีการทำงานของระบบประปาพลังงาน โซลาร์เซลล์นะครับ เริ่มแรกก็ขั้นตอนนะครับจะ ตั้งฐานขึ้นมาแล้วก็ ตั้งฐานขึ้นมาให้มันแน่นหนานะครับ อย่าให้ มัน หรือว่า ให้มันแน่น อย่าให้มันแบบขยับเขยื้อนได้นะครับ แล้วก็ เราจะ ไปตั้งที่โล่งหรือว่าที่โล่งแจ้งไม่ให้มีต้นต้นไม้บดบังหรือให้เป็นเงา เพราะว่าจะได้พลังแสงอาทิตย์ส่องลงมาได้เต็มที่นะครับ เพราะว่าเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะติดตั้งสวิตช์ไฟแล้วก็สายมาหา หรือ submerse ของเรานี่แหละครับ อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ เจาะน้ำลงไป จะได้มี submerse แล้วก็มีไฟ ลงมาแล้วก็มีน้ำใช้อย่างตลอดนะครับ เงื่อนไขความรู้เงื่อนไขความรู้นะครับ คุณธรรมนะครับ มีความรู้พื้นฐานระบบแบบ ประปาโซลาร์เซลล์เพราะว่าเรา ใช้อยู่ประจำเราเราคงจะรู้นะครับ เพราะว่าเวลาเกิดคนอื่นมาใช้มาอะไรเกิดมันมีมีไฟมีอะไรช็อตขึ้นมามันก็ ลำบากต่อเขาเหมือนกัน เราจะต้องมีการบอกหรือเรียนรู้ บอกเขานะครับ ให้ใช้ ระบบโซลาร์เซลล์หรือ มีอุปกรณ์มาจัดทำให้ มีความสะดวกหรือมาให้ช็อตมาให้อะไรได้นะครับ เงื่อนไขคุณธรรมนะครับ มีความอดทนความขยัน มีความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ แล้วก็มีมีวินัยด้วยนะครับผม สามศาสตร์นะครับ หนึ่งศาสตร์สากลนะครับ วิทยาศาสตร์เช่น การนำเทคโนโลยี มาใช้นะครับ เทคโนโลยีมาใช้ก็ คณิตศาสตร์เช่นการคิดคำนวณระยะของ สายไฟฟ้าการบริหารจัดการเป็นต้นนะครับ หรืองานอาชีพเช่น ผมได้นำความรู้ที่ได้ศึกษามาประยุกต์ใช้ ใน ชีวิต ได้นำความรู้ได้ศึกษามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยผมปัจจุบันได้ ปฏิบัติ จริงในการใช้ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ สองศาสตร์ท้องถิ่นผมได้ใช้ภูมิปัญญา ชาวบ้านของ บรรพบุรุษเราอย่างที่ท่านเห็น อันนี้ อันนี้เป็นโพนนะครับ เป็นโพน หรือจอมปลวกนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนมันจะคนคนสมัยโบราณเขาจะบอกว่าหาที่โพนตรงไหนมีโพนมันจะมีน้ำอยู่ข้างล่างเจาะมันก็ น้ำจะอยู่ไม่ลึกเขาว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเราก็เจาะลงไปก็จริงของเขานะครับเพราะว่า แต่ก่อนคนแก่เขา บอกมามันก็ใช่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้ใช้อยู่นะครับน้ำอยู่ทุกวันนี้ครับ สามศาสตร์พระพระราชานะครับผมได้ หนึ่งหลักการ การทรงงานนะครับสามศาสตร์พระราชานะครับผมใช้ หลักภูมิศาสตร์ ที่กล่าวมาเบื้องต้นโดย คำนึงถึงภูมิศาสตร์ ของพื้นที่ตนเอง และที่สำคัญผมน้อมนำ หลักการ
ทรงงาน
การทรง งาน
อีกประการหนึ่ง
อีกประการหนึ่ง
คือ
คือความพอเพียงพอใช้นะครับ และ น้อมนำโครงการในหลวงรเก้า การนำพลังงานทดแทนมาใช้ด้วยครับ สามหลักการ หนึ่งประมาณ สองมีเหตุผลนะครับ สามมีภูมิคุ้มกันนะครับ พอประมาณนะครับ พอประมาณก็คือเรา จะ หาอะไรมาใช้ เราก็คำนึงถึงความพอประมาณพอพอใช้นะครับแบบว่าจะจะทำอะไรลงไปหรือจะเราไปซื้อของแพงๆมาเราก็จะไปซื้อเอาพอประมาณพอใช้ได้นะครับ แล้วก็มีเหตุผลนะครับ มีเหตุผลเราก็ จะทำอะไร เราก็มีเหตุมีผลว่าเออจะเอาอันนี้เราก็บอกกันว่าเอออย่าไปเอาอันนี้อันนั้นมาลงนะอย่าเอาอันนั้นอันนี้มาลงนะ รู้ว่ามันแพงเราก็อย่าไปเอาหรือว่า เราอยากไปซื้อเกินประมาณเกินตัวของเราเรามีเท่าไหร่เราเอาแค่นั้นเราจะไปเอาหรือว่าของแพงๆมาลงหรือว่าเอาแบบมีเหตุมีผลใส่กันนะครับ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะครับ การเรียนรู้ ตามเหตุตามผลนะครับ หรือตามคาดหวังของเราที่ทำไว้ว่าเราจะได้ แค่นั้นแค่นี้ เราก็ มีภูมิคุ้มกันของเราว่าจะเราจะ เอามาใช้ หรือ พร้อมในการทำกิจกรรมหรือ มาวางแผน ทำงานร่วมกันนะครับ สี่มิตินะครับ วัตถุ ที่ใช้วัตถุอุปกรณ์นะครับอย่าง คุ้มค่า สอง ลดรายจ่ายค่าไฟฟ้าด้วยนะครับ และค่าน้ำประปาด้วยครับ ทางด้านสังคมนะครับหนึ่ง การทำงานร่วมกันเป็นทีมสอง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ สามทางด้าน สิ่งแวดล้อมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สี่ วัฒนธรรมเห็นคุณค่าในการนำ พลังงานทดแทนมาใช้ ประโยชน์นะครับ ครับขอบคุณครับ